บอกตา
ไปบอกตามา
ขี่รถเมื่อ
ไปบอกตามามา
อีแกเองสายได้เราต้องคอเข่ง
เอาก่อนกลับขอพญานาคนะช่วงไหนพญานาคมาเอาโลโก้พญานาค เออพญานาคช่วงเดียวเอ้ย
สายเอาบ่แม่ยังไม่แรง ก็เปิดตัวไผตัวมัน
โอ้ยวินหัววิน
วิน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 กันนอนเอามียาท่านี่ไอ้กบยามาท่าเนี่ย
อย่ามองบ่อย่าหยังอย่ามองย่ายใส่บ่ อย่าดมย่ายใส่อย่ามองย่าย นี่ดิทั้งหัวนี่ดิ เอามุงลงเอามุงลงเลยเอามุงบ่ได้แล้วบ่ได้เอามุงลงได้มื้อนี้
อืม
เอามุงลงให้เล่าข้านกับไปเอามุงลงมาให้เรานอน เปิดทีวี
เออต้องไป
กอม
สภาพตอนนี้อิดโรยนะครับ ตอนนี้ ไม่ไหวตอนนี้เขาไม่ไหวจะเคลียร์แล้วผมบอกแล้ว
ไปปิดมุงลงให้เล่าฟังคุณตั้งแต่คุณแล้ว
ย่ามมัน ย่ำไปย่ำไปย่ำไปเป็นตาย่านย่ำกลับบ้านมันจะเลียดตัวเนื้อเกิน